ทุกคนวันนี้ เราก็มีรูบิกลูกใหม่ซึ่งเป็นของน้องผม ก็เป็น GAN 356 i carry ซึ่งภาษาจีนผมก็อ่านไม่ออก แล้วก็นี่ แกนข้างหน้าก็จะเป็นอย่างนี้กล่องก็ เป็นประมาณนี้ไม่มีอะไรมาก โอเคเรามาแกะกัน อันนี้ก็ซื้อมาประมาณราคา990ซึ่งผมก็ว่ามันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่950 950นี่ข้างในก็จะเป็นกล่องประมาณนี้ นี่ครับก็จะเป็นโลโก้แกน มาดูกันมาดูกันมาดูกัน มาดูกัน โอ้ทำไมแกะยากจังอะ แป๊บหนึ่งอ่ะนี่พอเปิดมาแล้วก็กล่องก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งก็ กล่องก็จะมีโลโก้แกนอยู่ข้างหน้าแบบนี้ เห็นปะ นี่อยู่นี่ครับนี่ ก็รูบิกลูกนี้ก็ไม่มีอะไรมากพอหมุนแล้วเห็นปะทุกคนมันจะมีไฟด้วย ก็ รูบิกสำหรับลูกนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ356 i carry เดี๋ยวกล่องเก็บก่อน รูบิกลูกนี้ผมว่าก็ ไม่รู้ก็ปกติดีนะก็ไม่มีอะไรมาก อ่ะ ก็รูบิกลูกนี้ก็มันก็ไม่มีอะไรขนาดนั้นอ่ะมันก็แบบเป็นรูบิกแม่เหล็กธรรมดา ก็ไม่ได้เร็วมาก โอเคแล้วอันนี้ก็น่าจะเป็นกล่องคู่มือ นี่การ์ด356 i carry การ์ดนี้ก็โอเคก็เป็นการ์ดปกติ ข้างหลังมีโลโก้แกน ซึ่งก็เป็นเหมือนการ์ดปกติทั่วไป นี่ก็จะเป็นถุงผ้าเอาไว้เก็บ นี่ ไว้เก็บรูบิก ส่วนอันนี้ โอเคอันนี้ก็จะเป็นสปริงหรืออะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ ไม่ใช่รูบิกผมไม่รู้อะไรทั้งนั้น นี่ก็น่าจะเป็นคู่มือ อ๋อคู่มือเปลี่ยน PGRS น้องผมมันบอกมาถ้าผิดก็ขอโทษด้วยนะถ้าผิดอ่ะ นี่ก็เป็นวิธีเล่นซึ่งเป็นภาษาอังกฤษแล้วถามว่าผมอ่านออกไหมไม่ แล้วก็อู้ โอเค นี่ก็ ที่ปรับ PGRS แล้วมันคืออะไรวะเนี่ย ขอเก็บก่อนแป๊บนึงโอเคตอนนี้ผมก็เก็บเสร็จแล้ว อุ้ยหลุด ก็ลูกนี้ก็ไม่มีอะไรมาก สำหรับ950ผมก็ว่ามันก็คุ้มอยู่นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ก็ไม่มีอะไรมากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณครับ